สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนลัคนาราศีเมษนะคะ คนราศีเมษ เดือนพฤศจิกายนนี้การงานเด่นนะคะ การเงินดี รายได้ก็ดีด้วย โชคลาภใช้ได้ทีเดียว แต่ก็ไม่ขาดความท้าทายนะคะ เดือนนี้ครึ่งเดือนแรกจัดเป็นช่วงทำเงินของคนราศีเมษเลยนะคะ ปีนี้ดาวเสาร์สถิตอยู่ในภพกัมมะ ที่เป็นภพของการงาน ช่วยให้การงานของคุณมีความสำเร็จที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทำให้เดือนนี้คุณมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคจากญาติมิตรคนใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสได้งานได้เงินจากการพบปะเพื่อนฝูง เข้าสังคม เยี่ยมเยือนลูกค้าญาติมิตร เพียงแต่เดือนนี้ก็อาจจะมีความท้าทายมากหน่อย มีขั้นตอนมีปัญหาเก่า ปัญหาปัจจุบันมาให้แก้บ้าง แม้กระทั่งปัญหาฉุกเฉินก็อาจจะมีมาให้แก้ด้วย อาจจะไม่ได้ราบรื่นง่ายดายไปซะทั้งหมดนะคะ แต่ผลสำเร็จสุดท้ายก็จะออกมาดีออกมาน่าพอใจนะคะ ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาสุดท้ายก็จะสามารถแก้ไขได้ มีทางออกที่ดี เพียงแต่ในเรื่องของการเงิน ก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของรายจ่ายและการลงทุนให้ดีด้วย บริหารการเงินกันให้ดีตั้งแต่ต้นเดือน แล้วก็อย่าลืมวางแผนฉุกเฉิน วางแผนสำรองทางการเงินกันเอาไว้บ้าง การเงินก็จะราบรื่นมากขึ้นด้วยนะคะ เดือนนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความคาดหวังสูง อยากจะทำอย่างที่คิดอย่างที่หวัง แล้วก็หวังโชคลาภความสำเร็จที่ดีด้วย ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจก็จะทำได้ตามที่หวังแน่นอนค่ะ แต่เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนอยู่มาก อยากจะได้ผลสำเร็จที่รวดเร็ว ก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเอาไว้บ้าง ระวังจะมีความไม่เข้าใจกันกับญาติมิตรคนใกล้ชิด เนื่องจากอารมณ์และคำพูดได้ เดือนนี้ก็อย่าใจร้อนนะคะ อย่าใส่อารมณ์กับคนรอบข้าง และก็ขอให้ระวังในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นที่มากจนเกินไป ระวังจะอ่านเกมไม่ขาดตัดสินใจผิดพลาดได้ ขอให้เช็คข้อมูลข่าวสารให้ดีด้วย เดือนนี้คนจะช่วยคุณก็เพราะคำพูดนะคะ ไม่ช่วยคุณก็เพราะคำพูดอีกเหมือนกัน ก็ขอให้พูดจาดีๆน่าฟัง การงานการเงินของคุณก็จะราบรื่นมากขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ เดือนนี้ขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในที่ลับและที่แจ้งทั้งต่อหน้าและในโซเชียลมีเดียไปก่อนนะคะ จะช่วยลดปัญหายุ่งยากให้คุณได้ เดือนนี้คุณอาจจะทำงานยากอยู่บ้างนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์ ดาวตัวแทนของชื่อเสียงเกียรติยศ ถึงแม้ว่าจะเล็งลัคนาอยู่ แต่ก็ได้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มีพลังน้อย เดือนนี้ในเรื่องของการงาน ก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะอยู่สักหน่อย แรงสนับสนุนอาจจะไม่มากเท่าที่หวังเอาไว้นะคะ แต่ขอแค่คุณสร้างผลงานให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมก่อน มีผลสำเร็จที่จับต้องได้ก่อน ก็จะมีคนช่วย มีคนให้ความสนใจ หรือมีคนมาร่วมมือด้วย ขอให้คุณเริ่มลงมือทำเท่านั้นละค่ะ ทั้งผู้ใหญ่เจ้านายและคนรอบข้าง ก็จะให้ความสนใจช่วยเหลือเกื้อหนุน มาคอยสนับสนุนแล้วก็จะมีผลสำเร็จมีผลตอบรับที่ดีนะคะ การงานที่ทำก็จะมีกำไรที่ดีตามมาค่ะ เดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนก้อนใหญ่นะคะ ขอให้เน้นความเรียบง่าย เน้นความชัวร์ไว้ก่อน ลงทุนแต่น้อยอย่างพอเหมาะพอดี ขยับขยายไปทีละขั้นตอนทีละสเต็ปนะคะ เน้นความรอบคอบเป็นหลัก จะทำการงานอะไร ขอให้เน้นรายละเอียดตรวจทานเก็บงานให้ดีด้วย จะช่วยให้เติบโตอย่างมั่นคงได้ค่ะ ช่วยลดความผิดพลาด แล้วก็ช่วยให้ปลอดภัยกับเงินในกระเป๋ามากขึ้นอีกด้วย ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวศุกร์ดาวคู่สมพลมาอยู่ร่วมราศีด้วย จะทำให้คุณวางเป้าหมายไว้สูงนะคะ แล้วก็ยังมีดาวราหูที่อยู่ในลัคนา เล็งอยู่กับพระอาทิตย์และดาวศุกร์ก็อาจจะส่งผลให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจมากอยู่สักหน่อย เพียงแต่ดาวศุกร์กับดาวราหูเป็นดาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความลุ่มหลง ก็ขอให้ระวังในสิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่เชื่อมั่นเอาไว้บ้าง ขอให้เช็คดูก่อนว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเชื่อ มันดีต่อตัวคุณจริงๆ แล้วก็ขอให้ระวังไม่ทำเรื่องเสี่ยงนะคะ ธุรกิจสีเทาหรือสิ่งที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม การงานและชีวิตของคุณก็จะราบรื่น ไม่มีปัญหาทางกฎหมายตามมาวุ่นวายได้ เดือนนี้ดวงสังคมดีนะคะ ส่งผลดีต่อหน้าที่การงาน เป็นช่วงที่เหมาะกับการทำงานสร้างเงิน เดือนนี้คุณอาจจะมีการพบปะเพื่อนฝูง เดินสายหาลูกค้ามากขึ้น ก็ขอให้มันติดต่อหาลูกค้า เดินสายพบปะพูดคุยสานสัมพันธ์ ทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ ลูกค้าปัจจุบัน ลูกค้าคนไหนขาดการติดต่อ ยอดสั่งซื้อขาดหายไป โทรไปสอบถามข่าวคราวบ้างนะคะ ไปเยี่ยมเยียนไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบบ้าง จะช่วยสานต่อความสัมพันธ์ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ออเดอร์ มีโอกาสปิดดีลใหม่ได้ด้วย หรืออาจจะได้งานได้โครงการใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นการสั่งอะไหล่ เป็นงานซ่อมบำรุง หรือบริการหลังการขายก็ได้ อาจจะมีข้อแม้เยอะอยู่บ้างนะคะ แต่จะส่งผลดีในระยะยาว และก็อย่าลืมเน้นออนไลน์ เน้นโซเชียลไว้บ้างนะคะ อาจจะได้โปรเจกต์ระยะสั้นมาเป็นตัวทดลองงานก็ได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พระอาทิตย์ย้ายออกจากภพปัตตนิ เข้าไปหลบอยู่ในภพมรณะ ร่วมราศีกับดาวศุกร์และดาวพุธที่ล่วงหน้าเข้าไปรออยู่ก่อนแล้วนะคะ ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูในภพการเงิน และดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณที่ถอยหลังกลับมาร่วมราศีอยู่ด้วย ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความคิดความต้องการ การตัดสินใจ ระวังจะตัดสินใจผิดพลาด อ่านเกมไม่ขาด เป็นเหตุให้เสียเงินก้อน หรือเสียเงินแบบกระทันหันได้ นอกจากนี้ก็ขอให้ลองเช็คแผนการเงิน แผนการลงทุน แล้วก็แผนการงานดูก่อนนะคะ ว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมเช็คแนวโน้มทิศทางการตลาดด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เทรนด์มันไปทางไหน จะได้มีการปรับเปลี่ยนแผนงานได้ทันท่วงทีนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และการบริหารคนให้มากด้วย ระวังคำพูด การสื่อสาร ระวังจะมีความไม่เข้าใจกันกับญาติมิตรคนใกล้ชิด กับลูกน้องลูกหลานบริวารก็ขอให้ดูแลใกล้ชิดสักหน่อยนะคะ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง อาจจะทำให้การงานไม่ราบรื่น เกิดความผิดพลาด หรือสร้างเรื่องสร้างปัญหาทำให้คุณต้องไปตามแก้ได้ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดไปด้วยนะคะ เน้นที่พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่และลูกหลานใกล้ชิดนี่แหละค่ะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอาจจะมีเรื่องเก่าปัญหาเก่า ย้อนกลับมาให้แก้ อาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายคดีความหรือมีญาติมิตรที่นานๆติดต่อกันที นำพาปัญหามาให้ หรือมาขอร้องในเรื่องที่ลำบากใจ เดือนนี้จะเชื่อใครจะช่วยเหลือใครก็ขอให้คัดกรองให้ดีก่อนนะคะ ระวังจะเสียรู้เพราะความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป หรือเพราะเชื่อใจผิดคนสงสารผิดคนใจอ่อนผิดเรื่อง เดือนนี้ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อวางแผนให้ดี เน้นความรอบคอบรัดกุมเป็นหลัก มีแผนสำรองทางการงานการเงิน เน้นรายละเอียดให้ดี ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูล แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ อย่ารีบร้อนตัดสินใจจนเกินไป การงานก็จะมีผลสำเร็จที่ดีตามที่หวังตามที่ต้องการค่ะ ในเรื่องของการเงิน การเงินของคนราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มีแนวโน้มที่ดีอยู่ การเงินสะพัดรายได้ดีทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม รายได้จากการลงทุนที่เอาไปลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคจากญาติมิตรคนใกล้ชิดอีกด้วย มีโอกาสสร้างเงินสร้างกำไรจากเพื่อนพ้องสังคมรอบตัว ดวงลาภลอยก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน เพียงแต่เดือนนี้จะเป็นลาภลอยจากการงานการลงทุนมากกว่าดวงเสี่ยงโชคนะคะ มีโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ รายได้จากการงานก็ดูดีมากทีเดียว บางครั้งบางคราวบทจะได้งานได้เงิน ก็อาจจะได้มาแบบไม่คาดคิด หรือได้มามากกว่าที่คิดก็มีนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้หมั่นเยี่ยมเยือนญาติมิตรคนรู้จักหมั่นเข้าสังคม ติดต่อหาลูกค้าคู่ค้า เข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย หมั่นเสนองานขายงานบ้าง ก็จะมีโอกาสที่ดีทางการงานเข้ามานะคะ แต่เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนที่การเงินยังคงเข้าดีออกดีอยู่นะคะ ดาวมฤตยูที่ยังคงอยู่ในภพการเงินของคุณ เป็นตัวช่วยกระตุ้นดวงการเงินทำให้คุณกล้าลงทุน กล้าตัดสินใจ กล้าทุ่ม กล้าเสี่ยง เวลามีรายได้เข้ามา มีกำไรเข้ามา ก็จะได้มาเป็นกอบเป็นกำนะคะ แต่เวลาลงทุนหรือเวลาจะใช้เงินขึ้นมา ก็อาจจะเกิดอาการมือเติบขึ้นมาได้เหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้บริหารการเงินกันให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนด้วย ไม่ว่าจะทำอะไรเดือนนี้ขอให้เน้นความชัวร์ไว้ก่อนนะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมเผื่อเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ด้วย ครึ่งเดือนหลังขอให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายฉุกเฉินเอาไว้ด้วยนะคะ ครึ่งเดือนหลัง ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณ ถอยกลับมาอยู่ร่วมราศีกับดาวมฤตยูในภพการเงิน เป็นสัญญาณเตือนนะคะ ว่าคุณควรจะเริ่มกลับมาให้ความสนใจกับแผนการเงิน แผนการลงทุน แผนการงาน รวมถึงวิธีการใช้เงินของคุณเองด้วย เรื่องของการเงินอาจจะมีการชะลอตัว มีความล่าช้าเกิดขึ้น กำไรอาจจะลดน้อยถอยลง อาจจะเกิดอาการหุ้นส่วนถอนหุ้น ก็เป็นอะไรที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนที่คุณคาดไม่ถึง หรือไม่เคยนึกถึงมาก่อน หรืออาจจะมีเหตุพลิกผันทางการเงินเข้ามาแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วยนะคะ ยังไงก็เผื่อเงินสำรองไว้ก่อน มีเรื่องอะไรขึ้นมาต่อให้เตรียมตัวไม่ทัน แต่มันก็เท่ากับว่าคุณได้เตรียมพร้อมรับมือไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เดือนนี้คุณมีแนวโน้มที่จะคิดใหญ่ฝันใหญ่นะคะ อยากจะวางแผนทำโครงการใหญ่ๆ และก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจและเชื่อมั่นในความคิดความต้องการของตัวเองมากอยู่เหมือนกัน และมีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จอย่างที่ต้องการด้วย เพียงแต่ก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการเงิน การบริหารเงินให้ดี และก็ขอให้ระวังในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นที่มากจนเกินไป ระวังในเรื่องของอารมณ์เอาไว้บ้าง เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อน ใจร้อน ตัดสินใจเร็ว ทำอะไรก็อยากจะให้เสร็จเร็วๆ ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว แต่เดือนนี้ถ้าตัดสินใจเร็วเกินไป จะผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ขอให้ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูล เช็คตัวเลข เช็คข้อมูล ข่าวสาร เช็คเอกสารสัญญา เอกสารการเงิน และเอกสารการงานให้ดีก่อน จะช่วยลดความผิดพลาด ช่วยให้การงานการเงินราบรื่นมากยิ่งขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความคิด ความต้องการ และความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไปเอาไว้บ้าง ระวังจะมองสถานการณ์ผิดพลาด อ่านเกมไม่ขาด ตัดสินใจผิดพลาดเอาได้ ระวังจะหลงเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อ หรือมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ชักชวนให้ออกนอกลู่นอกทาง หรือไปลงทุนในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดูดีเกินจริง ออกแนวแชร์ลูกโซ่ ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการค้ำประกัน หลีกเลี่ยงได้ ขอให้หลีกเลี่ยงไปก่อนเลยนะคะ ระวังจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้ เดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนก้อนใหญ่นะคะ จะลงทุนทำอะไรก็ขอให้ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทีละขั้นตอน ทีละสเต็ป อย่าออกตัวแรงตั้งแต่เริ่มต้น และอย่าเล่นใหญ่เกินความจำเป็นนะคะ จะได้ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่น ช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุได้อีกด้วย จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้ มีกำไรเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้การเงินมั่นคงยั่งยืนมากขึ้นอีกด้วย เดือนนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพญาติมิตรคนใกล้ชิดเอาไว้บ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นที่เหนื่อยมาทั้งเดือน อาจจะต้องส่งต่อให้หมอแทนก็ได้ เดือนนี้ในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภดีอยู่แล้วนะคะ เติมความรอบคอบเพิ่มเข้าไปด้วย มีแผนสำรองทางการเงินเผื่อไว้บ้าง ก็จะช่วยให้การเงินของคุณราบรื่นมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภ คนราศีเมษเดือนพฤศจิกายนนี้ โชคลาภดูดีทีเดียวนะคะ มีโชคในเรื่องของการเงิน การลงทุน มีโชคในเรื่องของการงาน สังคม มีโอกาสรับทรัพย์ รับโชคจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิดอีกด้วย มีโอกาสได้งานที่ให้ผลตอบแทนดี หรือช่วยให้การงานก้าวหน้าขึ้นได้ ดวงลาภลอยก็ดูดีมีให้ลุ้นนะคะ แต่เดือนนี้มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วย อาจจะเป็นการที่ได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไป เอาไปดูแลสุขภาพของตัวเองหรือพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายฉุกเฉินต่างๆก็ได้ ก็ขอให้ใส่ใจกันให้ดีด้วย นักเสี่ยงโชคดวงลาภลอยดูดีนะคะ ช่วงกลางเดือนเนี่ยดูน่าลุ้นทีเดียว แต่เดือนนี้มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วย ก็ขอให้เสี่ยงโชคแต่พอดี เน้นเสี่ยงโชคเพื่อความสนุกสนานดีกว่า อย่าลืมว่าลาภลอยเป็นของขวัญ การงานเป็นของจริงนะคะ ได้มาแล้วก็อย่าลืมแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่บ้าง โชคลาภจะได้ยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ เดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเอง ญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดกันให้ดีด้วยนะคะ ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอ ระวังจะเหนื่อยง่าย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อารมณ์ไม่แจ่มใส แล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของอาหารการกินกันไว้บ้าง ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็ระวังไข้หวัดภูมิแพ้กันไว้บ้างนะคะ ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุฟืนไฟ ไฟฟ้า ความร้อน อุบัติเหตุจากน้ำ แล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของรถราการเดินทางกันเอาไว้ด้วย ระวังอุบัติเหตุจากยานพาหนะและของมีคมกันเอาไว้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจรเข้าไว้ จะดีมากเลยล่ะค่ะ ช่วงวันที่ หกถึงเก้า สิบสี่ถึงสิบหก และ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน ก็ขอให้ดูแลจิตใจกันให้ดีด้วยนะคะ อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป ระวังจะเสียกำลังใจกันเอาได้ ในเรื่องของความรัก เดือนพฤศจิกายนนี้ คนราศีเมษยังคงมีความคาดหวังสูงนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักความสัมพันธ์ แต่เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในความคิดความต้องการของตัวเองมากอยู่เหมือนกัน ขอให้ระวังในเรื่องของความคาดหวัง อารมณ์ แล้วก็คำพูดเอาไว้ด้วยนะคะ คนไม่โสดเดือนพฤศจิกายนนี้ในเรื่องของความรัก ต้องดูแลให้ดีด้วยนะคะ ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ความใส่ใจ และความเอื้ออาทรเป็นหลัก ให้ความระมัดระวังกับสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังให้มากสักหน่อย เดือนนี้จะมีอารมณ์รักมากห่วงมากอยู่ด้วยนะคะ ก็ขอให้ดูแลความรู้สึกของกันและกันให้ดีด้วย พูดคุยถนอมน้ำใจกันให้ดี ระวังจะมีปัญหาจากคำพูดและการสื่อสารได้ ขอให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ ไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป พูดคุยทำความเข้าใจกันให้ดี บรรยากาศในบ้านก็จะดีจะน่าอยู่เองนะคะ ส่วนคนโสด ดวงความรักเดือนนี้ค่อนข้างที่จะหวือหวาอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกดวงความรักใช้ได้ มีโอกาสเจอคนที่ช่วยเหลือดูแล ช่วยให้การงานก้าวหน้าขึ้นได้ เน้นไปที่คนอายุมากกว่า คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง จะถูกโฉลกกว่านะคะ เพียงแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของความคาดหวังและอารมณ์เอาไว้บ้าง ดวงความรักช่วงครึ่งเดือนหลัง ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีด้วย ระวังจะมีคนมาหลอกลวงความรัก หรือเจอคนเจ้าชู้หวังคบซ้อนเอาได้ ก็ระวังจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวเอาได้นะคะ ถ้าเริ่มความสัมพันธ์ในเดือนนี้ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็ขอให้ทำใจเผื่อเอาไว้บ้างนะคะ ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ยืนยาวเท่าที่ควรก็ได้ ใครที่มีคนที่คุยอยู่ด้วย ก็ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะ รออีกสักหน่อยให้ดวงความรักดีขึ้นแล้ว ค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายค่ะ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้คนราศีเมษโชคดีมีความสุข สมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในตอนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ